ห้าคนดังเอกลักษณ์เด่นแซ่บเวอร์จนลืมไม่ลง จะว่าไปแล้ววงการบันเทิงบ้านเราพักหลังนี้ มักจะมีนักร้องนักแสดงหน้าใหม่ เกิดขึ้นมาให้ได้เห็นหน้าอยู่บ่อยๆ แต่ว่าจะมีสักกี่คนที่สามารถสร้างชื่อของตัวเอง ให้กลายเป็นที่จดจำของคนเสพข่าว หรือสร้างฉายาเอกลักษณ์แซ่บๆ ที่แค่เห็นหน้าก็รู้ได้ทันทีว่าเขาคนนี้ต้องมาแบบไม่ธรรมดาแน่นอน thaithainew วันนี้ก็ถือโอกาสดีๆ นำทัพ ห้า คนดังที่มีบุคลิกเด่น พฤติกรรมโดดมาให้แฟนๆ ได้สะพรึงหน้าจอกันอีกครั้ง ซึ่งแต่ละคนจะสามารถสร้าง character ให้ตัวเองไว้ได้แซ่บต้องจดจำฝังใจขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เจมี่บูเฮอร์ อดีตนางเอกชื่อดังที่เคยฝากผลงานไว้อย่างมากมาย ก่อนที่จะหายหน้าไปอย่างไร้สาเหตุ แต่อยู่ๆ เธอก็กลับมาในลุคใหม่ชวนอึ้ง แหวกร่างอลางชางกลางพรมแดง จนทำให้ใครหลายคนต้องเผลออ้าปากค้างไปตามๆกัน เท่านั้นไม่พอ เจ้าตัวยังเพิ่มดีกรีความฮอตให้กับตัวเองอีกครั้ง ด้วยภาพหลุดคล้ายกับว่ากำลังนุ่งลมห่มฟ้ามาร่วมงานอีเวนต์ ก่อนจะปิดท้ายด้วยความแซ่บโดยการขึ้นเขียงยัดเต้าด้วยซิลิโคนน้ำหนัก สี่ร้อย ซีซี ซึ่งวีรกรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ได้ทำให้ชื่อของเจมี่บูเฮอร์กลายเป็นชื่อที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถลืมเธอไปได้อีกนานแสนนาน ใบเตยอาสยาม จากนักร้องลูกทุ่งนอกสายตาที่มีเพลงฮิตไม่กี่เพลง แต่ด้วยเอกลักษณ์ส่วนตัวบวกกับความกล้า ความมั่น และความแรง จึงทำให้ในวันนี้ชื่อของสาวใบเตยอาสยาม ได้กลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศไปโดยปริยาย ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะได้รับฉายา สั้นเสมอหู เอามาไว้ครอบครองแล้วนั้น เวลาที่สาวใบเตยออกมาเจอสื่อ ก็มักจะมีประเด็นร้อนประเด็นแรงให้ต้องเคลียร์กันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งต้องขอบอกเลยค่ะว่า หากเจ้าตัวยังขยันแซบทั้งเรื่องส่วนตัว และเรื่องผลงานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ยังไงยังไง แฟนๆ ก็ไม่มีทางลืมชื่อใบเตยสั้นเสมอหูได้อย่างแน่นอน เปิ้ลไอริน แค่ได้ยินชื่อเปิ้ลไอริน บรรดาช่างภาพเขาก็เตรียมตัวคว้ากล้องออกมารัวชัตเตอร์กันแล้ว เพราะนอกจากความเซ็กซี่ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สาวคนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวนั่นก็คือ ชุดที่สวมใส่มาร่วมเดินพรมแดง เพราะไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ สาวเปิ้ลชีก็มักจะลงทุน เลือกสวมแต่ชุดแซ่บๆให้เกียรติงานเสมอ แถมช่วงหลังมานี้ หลายชุดที่เราได้เห็น เจ้าตัวก็มักจะเป็นคนออกแบบตัดเย็บเองแทบจะทุกขั้นตอน ส่วนเรื่องราคาก็ไม่ต้องห่วง หลักแสนอัพตลอด เพราะผ้าที่ใช้ต้องเป็นผ้าอย่างดีไม่ให้เสียชื่อเสียงเซ็กซี่สตาร์ตัวจริง ถึงว่าแหละนะทำไมหนุ่มๆถึงไม่เคยลืมชื่อเปิ้ลไอรินก็เพราะว่านางจัดใหญ่จัดเต็มทุกครั้งที่เดินพรมแดงนี่เอง เอมมี่แม็กซิม มาทีหลังแต่ก็ดังไม่น้อยหน้าคนอื่นสำหรับคุณแม่ลูกสองเอมมี่แม็กซิมเพราะนับตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าวงการสาวสวยคนนี้ก็ไม่เคยมีเลยสักวินาทีที่จะทำให้คนเลิกสนใจในตัวเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเซ็กซี่ที่วัดได้จากหน้าอกขนาด เจ็ดร้อย ซีซี ซึ่งถือว่าเป็นหน้าอกไซส์ใหญ่ที่สุดในประเทศรวมถึงชีวิตรักกับแบดบอยหนุ่มหน้าตี๋ฮาวเวิร์ดหวังที่ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวแซ่บๆให้เราได้ติดตามกันตลอดและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเอกลักษณ์ที่ทำให้ใครหลายคนมักจะหยิบขึ้นมาแซวสาวเอมมี่อยู่เป็นประจำนั่นก็คือการร้องไห้เพราะแทบจะทุกครั้งที่เจ้าตัวออกมาเจอสื่อก็มักจะมีโมเมนต์ดราม่าสะกิดต่อมอารมณ์ให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆถึงขนาดทำให้หลายคนแอบหยิบขึ้นมาเมาส์มอยล่วงหน้าเลยค่ะว่า งานนี้สาวเอมมี่จะมีช็อตร้องไห้ออกสื่ออีกหรือเปล่า นาธานโอมานปิดท้ายกันที่อดีตหนุ่มหล่อนาธานโอมานที่ถึงแม้ปัจจุบันนี้เจ้าตัวจะกลายเป็นสาวสะพรั่งใส่รองเท้าส้นสูงออกสื่อขนตาแดงและก็มีคิ้วสิบมิติแต่กระแสความฮอตของเจ้าตัวก็ยังคงเส้นคงวาอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมแหลจนได้ฉายาลวงโลกและก็กลายเป็นต้นฉบับความสตอให้กับเหล่าซุปตาหลายๆคนที่ต้องเจอกับเหตุการณ์โป๊ะแตกแต่ทั้งหมดนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้นาธานยังคงเป็นนาธานและเป็นนาธานที่ทุกคนอยากจะลบลืมจากสารบบความจำได้ในเร็ววัน